คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมจะพา FC พี่น้องมาชมแนวทางหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันอังคารที่ 16 กรกฎาคมนะครับ พ.ศ. 2567 กับเลขเด่นที่ผมได้มา ก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด 0 กับ 2 นะครับ เพื่อความชัวร์ สำหรับ 0 จะมี 01 นะครับ 03 06 07 สำหรับ 2 จะมี 02 21 3 31 แล้วก็ 41 3 ตัวเด่นนะครับ ก็จะเป็น 120 02 107 158 14 41 451 สำหรับเบิ้ลจะมี 00 22 44 99 นะครับ สำหรับสายเบิ้ล สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องเข้ามากด Subscribe กดไลค์ กดตามเป็นกำลังใจแอดมิน ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตาม สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ